เอาละช่วงวันนี้เราก็จะมาการเล่นแมป หมูกระทะสุดแสนอร่อยนะ อันนี้เป็นแบบของคนไทยด้วยนะ ก็ใช่สิคน หมูกระทะมันก็มีแค่คนไทยเปล่ามีแค่คนไทยเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าหมูกระทะมันมีแค่คนไทยเปล่านะ พวกอินเดียอะไรพวกนี้มีไหมอ่ะประเทศแบบใกล้ๆ ใกล้ๆอ่ะทวีปเอเชียไม่รู้มีประเทศอื่นไหมที่หมูกระทะเอ้ยกินหมูกระทะเป็น ประเทศเรานะ อยากคิดหาเลย เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่โหลดเสร็จดีกว่าเอาละชมตอนนี้ก็โหลดครบแล้วนะตอนนี้เรามาที่ไหนวะเนี่ย ที่ไหนตรงหมูกระทะนี่ไงหมูกระทะอยู่นี่โอ้โห นี่แล้วคน นี่อะไรเนี่ยของใครก็ไม่รู้โต๊ะใครก็ไม่รู้ชม กินโต๊ะที่มันว่างๆเลยแล้วกันนะ ไม่มีโต๊ะไหนว่างเลยแล้วพนักงานไม่เก็บอ่ะ <laughs> พนักงานมีไหมเนี่ยร้านนี้มีพนักงานไหมหรือว่ามีแค่คนกินอย่างเดียว ที่ไหนดิ มีกุ้งกินอะไรเนี่ย ไม่รู้นะมีไส้กรอกไส้กรอกอะไร ไส้กรอก น้ำจิ้มแจ่วนะกินต่อนะ กินยังไงวะ นมนมนมอร่อย นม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  เฮ้ยเราไม่ให้ตัวเขา เอามามามาเอามาเอามามา งมงมงม เอามามา นี่จอแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย มันจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ ทิ้งไปก่อนนะ นั่งตรงนี้ดีกว่าจะได้กินง่ายกว่า กินหน่อยกุ้ง สวบ เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารเพิ่มดีกว่าโอ้โหคนนี้นี่แบบ ทางอาหารไม่ใหญ่จะเลยนะเฮ้ยแหลกจังวะ โอ้โหนี่นะ ไปช้อปปิ้งกันได้นะ จานสีเขียวเนี่ยหรือมันบอกว่านึกว่ามีนะ ต้องเอาจานสีฟ้าเราไว้ผม เราจะเอาเป็น ผักฮะเอาให้หมดเลยเอาง่ายเอาให้หมด มีเท่าไหร่เอาใส่มาให้หมดกินให้หมดไม่รู้ เอาแค่นี้เหรอ ไปไปไปเดี๋ยวจะไปใส่ก่อน ตัวเราตรงไหนวะลืม ตอนนี้ใช่ไหม ไปวางไป เดี๋ยวเราไปเอาหมูทำหมูหมด ในหมูปะ นี่ไงหมูเราจะเอาเนื้อ เนื้อแต่ละอันนะมีเบคอนเบคอนทำใช่เบคอนเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ นี่อะไรเนี่ย เอามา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 ให้หมดมา นี่มันเหมือนเป็นตับนะไม่ใช่อะตับหมูบอกว่าตับหมูใส่ยาโต้ผมมีโต้ผมอยู่นี่ วางวางวาง วางไปหน่อย นี่เอาอันนี้ เพิ่มจะคีบใส่เนี่ยน่าสนใจเอาอันนี้ใส่ คีบใส่ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยคีบใส่ไม่ได้ คีบใส่ว่าได้ ไงคีบใส่ได้อยู่ เอาใส่ใส่ใส่ไป ไปกัน บิน นะคะบิน เปิดกินมาแล้วมาแล้วตูตาตาประตูตาตา ตูตาตาประตูตาตาประตูตาตา ประตูตาตาประตูตาตาประตูตาตา ประตูตาตาประตูตาตา เบคอนอันนี้มันจะสุกแล้วนะ เบคอนเบคอนสุกแล้วเบคอนสุกแล้ว เบคอนสุกแล้วชมกิน ไปตาตาไม่ใช่กูตาตาเกมนี้มันโคตรสุดเร็วเลยวะ ต้องเอาจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะฮะเอา จะจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วอ่ะจิ้มไงวะ ตูตาตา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  นี่กินแบบบอได้วะ มันเอาโอ้ สวบขมือบขมือบ กินอะไรด้วย ขมือบให้มันขมือบ งับงับงับ ขมือบขมือบขมือบ ตูตาตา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 ตูตา มีไข่ด้วยอันนี้ใช่ไข่เปล่า ตูตาตาตูตาตา ตูตาตาตูตาตา ตูตาตาตูไปเห็ดโคตรเยอะเลยทำไมเยอะจังวะ ตูตาตาตูตาตา ตูตาตาเพื่อนเราให้มันกินผักแทนหมูแล้วไหมเนี่ย เออดินเนอร์ไงดินเนอร์นะดินเนอร์ ตูตาตา ตูตาตาตูตา กินผักแทนหมู ความจริงในชีวิตจริงเนี่ยผมโคตรไม่ชอบผักเลยนะเว้ย ตูตาตาตูตาตา เฮ้ยอะไรเนี่ยผักเต็มไปหมดแล้ว <laughs> กินดิ นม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  สุกยังไม่รู้ว่ากินไปก่อน <laughs> กินผักหมดแล้ว ตูตาตาตูตาตาเบคอนเบคอน ใช่เบคอนป่ะไม่แน่ใจนะเนี่ย เอาไป ตูตาตาตูตา กินขมือบขมือบ ขมือบ ตูตาตาตูตู ตูตาตาตูตาตาตูตาตา แบบนะ โอ้เดี๋ยวผมต้องเอาแต่ผมต้องเอาไปแต่ผมต้องเอาจานไปอีกนะ นี่เราเน้นหมูเว้ยเราเน้นหมูหมูหมูมาสัก5 กิโลกรัม หมู5 ล้านกิโลกรัมเฮ้ย โต๊ะผมอยู่ไหนเนี่ย นี่ใช่ไหม หมู5 ล้านกิโลกรัม สามารถใส่น้ำจิ้มแจ่วได้เลย แล้วมันจะหยิบไงอะ หยิบก็ใส่หยิบแล้วก็ใส่ นี่ผัก มันนี่ด้วยหยิบผักก่อน ตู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 ตาตาตูตาโอ้ยแล้วหิวเลยอ่ะชมว่าทำจริงเลยนะ ว่าสมจริงใช้ได้อะ ตูตูตาตาตูตาตา ตูตาตาตูตาตาตูตาตา บางอันเนื้อเริ่มสุกแล้วนะ มือบ มือบ กินผักด้วยกินผักกินผักมือบ มือบ เขมือบให้หมด ผมว่าน่าจะล้านกิโลแล้วมั้ง แบบบุฟเฟ่แบบกินไม่อั้นนะฮะ ไม่อั้น ตูตาตาตูตา วันนี้เราต้องกินให้หมดให้ได้นะกินให้หมดจานเลยนะไม่รู้โต๊ะใครผมไปแย่งโต๊ะใครมาก็ไม่รู้ตั้งแต่พนักงานทำเนี่ย พนักงานไม่มีพนักงานนะครับ ร้านไม่ค่อยดีนะฮะว่าดีไม่มีพนักงานนะสบวบสบวบสวบไปหมด สวบหมดไม่สน ต้องกินให้หมดได้นะยกเว้นลูกชิ้นนะฮะ นี่เฮ้ยมันมีเหรอ เซตเนี่ยผมต้องกินให้หมดอ่ะ ต้องกินให้คุ้มเว้ย ไม่งั้น เสียเงินเปล่าต้องกินให้คุ้มต้องกินให้หมดนะ ตูตาตาตูตาตาตูตาตา วางดิวางไม่ได้ นี่อะไรก็ไม่รู้นะใส่ไปนะ เหมือนใยแมงมุมเลยเหมือนใน Minecraft อะทุก วันเรา จำงามี มันคลี เยี่ยมี ตัวอะไรวะเนี่ยแฮมสเตอร์ยักษ์เหรอ ตูตาตาตูตาตาต้องกินให้หมดเว้ยต้องกินให้หมดรีบกินเอา รีบกิน ตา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  นี่สุกยังไม่รู้ว่าสุกยังกินไปก่อน สวบสวบให้หมดสวบสวบ สวบสวบจังไวนะ ตามตามตาม สวบหมดไม่สนลูกใครหมูมาหมูมา อันนี้ข้าวโพดใช่ไหมเนี่ย ข้าวโพดคั่วเหรอ <laughs> ลูกกระสุนนะตอนแรก เฮ้ยเหลือ10 นาทีแล้วต้องรีบต้องโหนี่อันนี้ไม่ทันใส่จานเลยเฮ้ยชิบหายแล้วดู จะทันไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่สุดท้ายชิบหายแล้วประเด็น ใครก็ได้มาช่วยกูกินหน่อย อันนี้กินไปก่อนแล้ว เออแค่นี้แล้วเฮ้ย นี่สุกยังอะไรเออไหนสุกบ้าง แต่ เราต้องกินให้หมดนะไม่งั้นไม่คุ้มจุม เอ้า อะไรจะสุกสัก ไหนวะอะไรสุกอะ อันนี้สุกแล้วนะ อันนี้ก็สุกนะ กินให้มันโล่งโจ้งไว้หมด กวาดให้หมด แต่ข้าวโพดชิ้นเดียวเอ้ยข้าวโพดเต็มหมดแล้วกินคุ้มสักทีนะฮ่า แต่ตัวจริงผมกินไม่หมดหรอกนะ ความเป็นจริงอะ